สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้ ไลน์ แอพพลิเคชันในเรื่องของการส่งรูปครับ ที่หลายคนก็อาจจะเอ๊ยยังไม่รู้เลยมันทำแบบนี้ได้ด้วยหรอ เรื่องของเรื่องก็คือสมมุติว่าเรามีรูปที่ต้องการส่งนะครับผมเราเลือกรูปรูปหนึ่งขึ้นมาแล้วกันเดี๋ยวหารูปสวยๆเนาะสมมุติเราต้องการจะส่งรูปรูปหนึ่งนะครับผมให้เรามาแตะในส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ อย่าแตะที่วงกลมตรงนี้นะปั๊บนะครับผมพอแตะไปปั๊บนะฮะเราจะพบว่ามันมีเครื่องมือขึ้นมาหลากหลายมากเลยในแถบเมนูด้านขวาตรงนี้นะครับผมแต่ส่วนที่เราต้องการจะเลือกใช้คือเมนูที่เป็นเรื่องของการแต่งแต่งรูปครับผมให้มีขนาดที่เราต้องการครับก็คือเจ้าเครื่องมือ crop ตรงนี้นั่นเอง เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเลือกแบบอิสระให้เป็นขนาดไหนแบบนี้ก็ได้ หรือจะเลือกขนาดที่เป็นมาตรฐานครับผมเราก็มาเลือกตรงมุมขวามุมซ้ายด้านล่างตรงนี้ครับแตะเข้าไปโชะนะฮะก็จะมีให้เราเลือกนะครับรูปแบบเดิมหนึ่งต่อหนึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่ต่อสามหรือจะเป็น สิบหกต่อเก้า แบบนี้ก็ได้นะครับจะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้ก็สามารถจะทำได้เช่นกันครับคุณผู้ชมครับผมหรือจะปรับให้เป็นซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายหรือจะหมุนแบบนี้ก็ได้ครับเราสามารถที่จะปรับแต่งรูปต่างๆได้ก่อนที่เราจะทำการส่งรูปรูปนี้ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผมนี่นะฮะเมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ปรับฮะเราสามารถที่จะส่งนิ้วของเราเนี่ยขยายรูปให้เล็กหรือใหญ่ตามความต้องการของเราได้และสุดท้ายนะครับเราก็ต้องมาแตะที่คำว่าเสร็จสิ้นมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับผมและกดส่งตามปกติเลยครับเพียงแค่นี้เราก็ได้ขนาดรูปที่เราต้องการส่งแล้วละครับ